วันนี้น่ารักไหมฮะ น่ารักขอเสียงหน่อยเร็ว
หมายถึงหนูใช่ไหมไม่ใช่พี่ปิง ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ตั้งใจแต่งให้แบบว่าแปลกตาที่สุดแล้วก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรคะพี่ปิง
ยืนใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเปียกถึงนะฮะ
กลัวหน้าน้องหรือเปล่าแบบว่าพยายามแต่งให้ดูเป็นต้นข้าวอีกลุคหนึ่งมากที่สุดนะคะจะได้
นิดนึง
แม่ๆจะได้เห็นว่าแบบลูกสาวก็แบบเป็นลูกสาวนะ
อาจจะมองเป็นอาจจะมองเป็นห้าวๆสักนิด
ใช่บ้างนะคะบ้างพี่ปิงหนูขอพูดอะไรสักนิดหนึ่ง
เชิญฮะ
พ่อพ่อแม่แม่จ๋า
จ๋า
ใครจะมานึกว่าวันหนึ่ง
อ๋อ
ในวันเกิดนะคะของเด็กบ้านนอกเด็กเมืองกาญที่ไม่ได้มีใครรู้จักเลยนะคะก็ไปร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ตามตลาดนัดเจเจอยู่ตามสถานสะพานข้ามแม่น้ำแควใครจะคิดคะพี่ปิง
เนาะ
ว่าวันเกิดตัวเองจะมีพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงและคนที่รักหนูเอ็นดูหนูนะคะจะมาให้กำลังใจหนูมากมายขนาดนี้แถมยังมีเค้กอีกหลายก้อนเลย
อืม
หนูไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองนะคะจะเป็นแบบนี้ไม่ได้เลยค่ะพี่ปิง
ครับ
ถ้าไม่ได้รับความรักความเอ็นดูจากพ่อพ่อแม่แม่ทั้งที่นี่แล้วก็ที่ดูผ่านโซเชียลต้นข้าวสุปรียาขอกราบขอบพระคุณจากหัวใจ
ปรบมือดังๆให้ต้นข้าวสุปรียาครับอ่านะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
นะครับ
ตกกะลุก
อะไรนะ
ตกกะลุก
ว่าไงฮะ
ตุกกะลุก
รถตกกะลุก
รถ
โอ้โหเป็นคนนอกมากเลย
ก็คนเมืองกาญจะเรียกกับลูกแบบนี้หรือเปล่าเรียกลูกเนาะ
ใช่ลูกลูกพี่ปิงสอนหนูพูดด้วยเหรอเอ้ยต้องสอนแล้วหนูพูดเองได้แล้ว
แล้วบางคนไม่น่าจะปกติ
จริงหนูว่าเราพูดปกติ
ปกติเดี๋ยวไปดูไลฟ์สดย้อนหลังเนิร์ด
อย่าจัง
พี่ปิงพูดคำหยาบได้ไงคะแม่แม่ดูได้เลยนะคะพี่ปิงชอบ
ขอบขอบคุณสำหรับ
พูดคำหยาบแต่หนูจดจำนะพี่ปิงหนูเป็นไมค์บังจำด้วยนี่พี่ปิงหนูได้ข่าวว่าตั้งแต่พี่ปิงออกคอนเสิร์ตกับหนู
นิดนึง ขอบคุณ ขอบ อ่า
ที่โรงเรียน
ครับ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนต้องมีผู้จัดการแล้วใช่ไหม
ต้องมีผู้จัดการ
โอ้โหคนดังนะคะเขาพี่ปิงเขาดังนะคะไม่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้อย่างง่ายหนูเองไปสวัสดีเขายังไม่มองหนูเลย
อย่าไปพูดแบบนั้น
ใช่ไหมคะอาจารย์นักดนตรี
เดี๋ยว
สวัสดีก็อยู่หลังโต๊ะนู้น
ดูสิเดินไปดู
พี่ก้องคะ จริงไหมคะที่หนูพูด
จริงๆครับ
เห็นไหมหนูบอกแล้ว
ลองลองไปดูหลังหลังหลังโทรศัพท์อะข้างหน้า
ทำไมคะ
กดโกรธเต็มแล้วมั้งหนูอ่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโกรธพี่ปิงหนูอย่าเพิ่งโกรธพี่ปิงหนูพี่ปิงน่ารักนะคะน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พ่อแม่แม่เสียงปรบมือกำลังใจให้พี่ปิงหน่อยจ้า
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณด้วยแล้วกันนะ
แล้ววันนี้หนูต้องขอบคุณเครื่องเสียงระบบไฟดูแลหนูหมดเลยรวมถึงเก้าอี้ทั้งหมดเลยประสานงานโดยพี่พลมิวสิกจ้าคน
ท่าม่วงเจ้าถิ่น
ท่าม่วงเจ้าของพื้นที่
ใช่
ใช่อยู่ตรงนู้น และเสียงและขอเสียงปรบมือดังๆให้วงคารามายวงหนูจ้า วันนี้ได้ข่าวว่ามาฟรีเหรอคะ
อ้าวไม่หลายชุดเหรอ
งานงานไหลสุดขอบคุณ สามสิบล้านมาอีกแล้วค่ะ
อ่า
สิบสามอ๋อวันนี้วันเกิด
หนึ่งสามนะครับผม
สิบสามถ้าไม่ถูกอะคะพ่อ ไม่ไม่ถูกก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะเพราะว่าทั้งงานเนี่ยหนูเชื่อว่า หมด แม่แดงมาหรือยังแม่แดงยกมือหน่อยอยู่ตรงไหนคะ
นี่
นี่คนดังคนคนดังของอะไรคนดังของเมืองกาญ
นี่
ไปจังหวัดไหนคนถามหาแม่แดงเยอะเลยรู้ป่ะคะ
แม่แดงเต้นน่ารัก
แม่หน้าเต้นลองเต้นหน้าแม่แดงนะหนึ่งสองสาม
อืมเดี๋ยว โอ้โหจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ส่งแล้ว เอาแม่แดงเต้นโชว์ นี่ ใครจะสู้เขาคะ
เออไม่ได้
แดน เสียงปรบมือให้แม่แดงหน่อยสิ แดนเซอร์ประจำตัวหนูเอง
ไม่ได้เห็นนานแล้วนะถ้าเต้นแบบนี้
อุ้ย
อ่า
พี่ปิงแซวแรง
ก็น่ารักดี นะครับผม
พี่ปิงเดี๋ยวหนูขออนุญาตร้องเพลงเพราะๆเดี๋ยวให้อาจารย์แคมป์เล่นเปียโนให้หนูดีกว่าขอบคุณค่ะเอาเป็นเอาเอาเป็น
เชิญครับผม เอาไหมเอาไหม
อะไรนะ ขอบคุณค่ะ เอาเพลง
เดี๋ยวค่อยเดี่ยวเดี๋ยวค่อยเฉิดฉาย
อ้าว
เดี๋ยวเฉิดฉายสองคนแดนเซอร์สองคน
ทำไม เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวโอเคโอเค เอาทั้งแบนด์ก่อน
อ่า
เพลงเพราะๆสักเพลงจ้า ขอบคุณค่ะ แน่นอน เพลงทบทวนไม่ควรเสียที เพราะเราเคยรักดี ฝากไมตรี รักนิรันดรนครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดลองดูความหลังครั้งก่อน ลืมนคร ชัยศรี
สาวนครชัยศรีปรบมือดังๆสักครั้งครับผม
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผม อ
ขอบคุณค่ะ
ืม โอ้โห
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
เพราะน่ารัก นะครับ
ส้มโอหวานไหมจ๊ะแม่แม่
โอ้โหส้มโอต้นข้าวเนี่ยหวานที่สุดเลย
หวานเจี๊ ยบเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ หนูเหลือบไปเห็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะพี่ปิงเค้กหรือเปล่า
อะไรเอ่ย เค้ก
เค้กก้อนใหญ่มาก หนูว่ามีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อ้าวว่ามา ยาวแล้ว
คือพี่ปิงคะขอบคุณค่ะ
ครับ
โหร้อยลูกเลยขอบคุณค่ะ เอ่อพี่ปิงคะ
ครับ
เนี่ยเมื่อกี้หนูอยู่ข้างๆตรงนี้ใช่ไหมดูน้องๆร้องเพลงเพราะมาก
อ่า จ้า
แล้วก็นู่นหนูเหลือบไปเห็นเค้กหนูก็ครูนิวเขาก็พูดใช่ไหมคะว่า
อ่า ครับ
ข้าว ครูไม่ขออะไรมาก
ขออะไรจ๊ะ
ครูอะสุขสันต์วันเกิดนะเขาบอกงี้สุขสันต์วันเกิดนะครูอะรักแล้วก็เป็นห่วงไอ้ข้าวตลอดนะใช่ไหมเขาบอกครูไม่ขออะไรมากวันเกิดแกปีเนี้ยขอให้หนูอะ
อ่า อ่า
แบ่งเค้กให้ครู
<laughs>
นะคะเขาบอก
ก็ใช่เนาะอาจารย์นิวเนาะ
แบ่งให้ครูสักชั้นหนึ่งอะครูก็พอใจแล้วเขาบอก
เวลาตัดเค้กก็ต้องให้ผู้มีพระคุณ ให้คุณยาย ให้คุณนิว ให้
พี่ปิงคะ
อาจารย์นักดนตรี ให้พี่ด้วยโดยเฉพาะ
จะบอกว่าไม่ต้องหั่นเพราะสุดท้ายแล้วทั้งก้อนนั้นน่ะ
โอ้คนที่ไหนเรียกหั่นเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะตัดเหรอ
ตัดที่
ไม่ต้องตัดพี่ปิงเพราะอะไรรู้ไหม
อ่าทำไมจ๊ะ
ทั้งก้อนนั้นน่ะของย่าหมดเลย ไม่ใช่ของหนู ยายนีรวบหมด
พูดถึงเรื่องนี้ครับพี่น้องครับ พี่น้องอาจจะไม่รู้
ค่ะ
ว่าทำไมต้นข้าวถึงต้องใส่กระโปรง
ค่ะ
เพราะว่าใส่กางเกงแล้วมันมีกระเป๋าครับ
พี่ปิงอย่าจี้ดิ
เป็นของนิดเดียวเลย
โอ้ เขาก็รู้กันหมด
เออ ใส่กระโปรงมันไม่มีกระเป๋าดี
อยากให้ย่าร้องเพลงคู่กับหนูอ่ะ
โอ้โห ให้มาเถอะนะ
คุณย่าหรือนีเดินมาเลยหนูพร้อมเสมอ
ย่ามาเป็น นิดนึงย่ามา
แต่หนูว่ากลัวอะไรอย่างหนึ่งอะดิพี่ปิง
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวมันจะเป็นการประชันกัน
นี่
ว่าย่ากับหลานนะใครจะร้องเพราะกว่ากัน เดี๋ยวเรียกมาร้องช่วงท้ายๆหน่อย
เดี๋ยวย่าแกะเพลงให้เลยนะเดี๋ยว
แม่แม่รอเลย รอเลยนะคะแม่เดี๋ยวให้ย่ามาร้องด้วยวันนี้ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวหนูขอ featuring กับอาจารย์แคมป์ก่อน
ทุกท่านที่เคารพครับ
ค่ะ
ต้นข้าวถือว่าเป็นศิษย์น้อง อาจารย์แคมป์ถือว่าเป็นศิษย์พี่ ของคุณครูนิวครับ วันนี้ศิษย์พี่และศิษย์น้อง จะร้องเพลงเล่นเปียโนไปด้วยกัน บทเพลงเพราะๆครับ กับโลกใบนี้ที่ไม่แน่นอนคนครองโลกครับ